คนอย่างเขาอ่ะ รักใครแล้วรักคนเดียว ไม่งั้นเขาจะได้ฉายารองประธานคนรักครอบครัวแห่งประเทศไทยมาได้ยังไง
มันก็เวอร์อะ รู้สึกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแค่เหมือนแบบเออ ถ้าเราลองห่างแล้วก็แบบว่าทบทวนอะไรอย่างเงี้ย อ้าวทุกคนสวัสดีค่ะ อยากมีรายได้เสริมแบบพี่ปายไหมคะ ตามพี่ปายมาเลยค่ะ แอดไปที่นี่เลย แอด บี เอ็น เก้าเก้า ค่ะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถหารายได้เสริมเหมือนพี่ปายได้แล้วนะคะ อย่ามัวรอค่ะ แอดกันเข้าไปเลยนะคะที่ แอด บี เอ็น เก้าเก้า ค่ะ
ว่า
ตื่นนานยัง
ตื่นนานยังอะเพิ่งตื่นเมื่อกี้
ไม่หิวข้าวเหรอ หิวข้าวยัง
ไม่หิว
เจนเขาอยากมีเรื่องคุยด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขา เอาตรงๆนะ อืม เขาอยากรู้ว่าเต็ง รักเขาไหม คือรักไหมเลยอะไรเงี้ย
ก็รักดิทำไม
รักถึงขั้นไหน
ก็ถ้าเต็มร้อยก็เต็มร้อยแหละ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเต็มร้อยอ่ะ
ไม่ก็คือเหมือนแบบ อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือว่าแบบ
พ่อเหมือนกูไม่เคยคิดว่าอยู่ไปเรื่อยๆกูคิดว่ามีแต่สร้างขึ้นไปเรื่อยๆคนอย่างเขาอ่ะ รักใครแล้วรักคนเดียว ไม่งั้นเขาจะได้ฉายารองประธานคนรักครอบครัวแห่งประเทศไทยมาได้ยังไง
มันก็เวอร์อะ แล้วการน้องปื้มมารักไหม
ก็รักทำไม
รักแบบไหน
ก็รักแบบลูกแบบน้องนี่แหละรักทุกอย่างรักแบบทุกแบบ
แต่เขาคิดดูแล้วอะว่าตัวเองแบบ ตัวเองยังเด็กเกินไปสำหรับเขาอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อืม เขาแบบ อยากเจอที่มันแบบ
แซ่บๆกว่านี้
ไม่ใช่ <laughs> อยากแบบ อยากเจอที่มันอบอุ่นอะ
เนี่ยเจอผู้ใหญ่
ใช่ ก็ไม่ได้อยากเจอตอนนี้ก็ว่าไม่ได้ว่า มีใครหรืออะไรนะแค่เหมือนแบบ เขาอยากจะทบทวนอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่แต่เมื่อกี้มึงบอกอยากเจออบอุ่นมึงพูดมาแล้ว มึงต้องปากแตกแล้วตอนเนี้ย
ก็นิดนึงก็คืออันนี้คือความรู้สึกไง
ก็อยากเจอผู้ใหญ่ใจดี อบอุ่นคอยดูแลคอยเอาใจใส่
ไม่ใช
คอยเรียก่ว่าหนูปลายขาหนูปลายขาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยากแบบ
ของกูมันบอกแซ่บว่ะกูถามมึงที
ของกูมันบ่แซ่บว่ะ กูถามมึง
ไม่อยากแบบ
ของกูมันบอกแซ่บว่ะกูถามมึงทีดิ กูข้องใจมากเลย อันสำนี
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกัน
แทนที กูข้องใจมากเลย อันสำนี
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกัน
แทนที
โอยโอยโอย
มันไม่ใช่ หมายถึงเหมือนแบบ
แล้วกูไม่ดีตรงไหนยังไงอะไรบอกมาดิ
อันนี้ก็ดีนั่นแหละแต่แบบแบบ
แล้วทำไมต้องอยากเจอคนอบอุ่นนะปากมึงแซบเกินไปว่ะ
เขาหมายถึงแบบอยากให้ตัวเองแบบใส่ใจสนใจเขาบ้างอ่ะไม่ใช่พอเขาขึ้นมาหาตัวเองทีไรอย่างเงี้ยในห้องเด็กก็บอกแตกแตกกูแตกเงี้ยเขาก็ อะไรวะอย่างเงี้ยพอเรียกตัวเองตัวเองก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
งานคือเงินเงินคืองาน
มันก็ใช่อยู่
เขาไม่ทำงานเขาจะเอาอะไรกิน เดี๋ยวต้องคิดเรื่องนี้ด้วยอายุเท่าเขาเนี่ยหาได้เท่าเขาไหม จะทิ้งเขาอะเขาไม่ว่าเขาอยู่ได้สบายอยู่แล้วทั่วประเทศเขาจะไปไหนเขาก็อยู่ได้ แล้วมึงอยู่ได้เหรอถ้าขาดคนหล่อๆกูไป อ้าวทางนี้
อยู่ได้
อ่ะถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ก็
ไม่แต่ถ้าอยากเลิกจริงๆก็บอกกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม
ไม่ได้เลิกก็คือแค่ว่าลองห่างกันสักพักไหม
ตั้งแต่คบมามึงไม่เคยพูดเลยนะคำว่าห่างกันสักพัก มีอะไรเหรอมีใครทำให้มึงเปลี่ยนไปเหรอ
อืม ไม่มีอ่ะเขารู้สึกเหมือนแบบ เหมือนแบบเอออยาก อยากอยู่กับตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบ อยากอยู่กับตัวเองอ่ะ
มึงก็อยู่ไปดิ
เหมือนแบบว่า ไม่รู้ว่ามันเจอเหตุการณ์อะไรซ้ำๆหลายๆครั้งมันก็ มันรู้สึก รู้สึกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแค่เหมือนแบบเออ ถ้าเราลองห่างแล้วก็แบบว่าทบทวนอะไรอย่าง เงี้ย
เหมือนที่ตัวเองว่าเนาะ ความรักมันก็ไม่ได้ยั่งยืนนะนะ แรกๆก็รัก นานๆมักก็ชัง
เขาเคยพูดเหรอ
มันอยู่กันได้ไม่ยั่งยืน
ไม่เขาเคยพูดแบบนั้นเหรอ
ก็คือจะห่าง อยากได้คนอบอุ่นอยากได้คนที่ดูแลได้ อยากให้มีคนมาเรียกว่าอ๋อหนูไป อยากให้เขาคางใส่หูหนูไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลุงจะเสร็จแล้วนะเนี่ย
ตัวเองมันไม่ใช่อย่างนั้น
หอบก็แดกแรงดันก็ไม่มีซอยถี่ก็ไม่ได้ของกูนี่เป็นจังหวะนี่ปั๊บ ปั๊บ
ตัวเอง
ปั๊บเลย กูทำได้หมดกูบอกเลยนะเมื่อวันไม่งั้นลงท้ายชื่อกูไม่มีคำว่าอีกิจหรอก
เนี่ยเนี่ยก็แค่เนี้ยมึงดูใครเอามึงดูใครเนี่ยใครมึงตอบกูมาใครเนี่ยกูจะห่างกับมึงที่เพราะแบบนี้เนี่ยแหละมึงใครมึงตอบสิ
อะไร
ใคร
ไม่ใช่
ไอ้นี่มันใครมึงพูดก่อนที่จะหยิบไปมึงพูดมา
มึงทำแนวตั้งเป็นควาย
ตั้งอย่างนี้
มึงโง่มาก นี่แนวตั้งมันเป็นอย่างนี้แล้วแนวนอนมันเป็นอย่างนี้
แล้วแล้วอีนั่นมันหายไปไหนอ่ะ
กูไม่รู้ ก็นั่นแหละ
ก็พอดีอ่ะช่วงโควิดเขาก็บอกว่า ไม่ให้แบบ เข้าใกล้กันประมาณเกินประมาณเมตรหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็เป็นจังหวะที่แบบอืม ถ้างั้นอ่ะเราลองห่างกันดูไหมเผื่อแบบ ไปทบทวนหาตัวเองว่า ตัวเองอาจจะแบบเขาอาจจะไม่ใช่สำหรับตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ ไปเจอโลกกว้างไปเจอ คนที่ดีกว่าเขาเขาก็
ถ้าชีวิตเขามัน ปราศจากตัวเองเขาว่า โลกนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้ว
อย่าหล่อได้ปะ
ไม่อันนี้พูดจริงจังเลยคือแบบ เขาเขารู้คำว่ารักเนี่ยก็เพราะตัวเองเลยนะ
ทำไม
เพราะตัวเองเป็นคนทำให้เขารู้จักความรักเลยนะ
ตรงไหน
ก็ทุกตรงกันแหละทั้งความดีความเหี้ยสถุนหมาชอบขี้ใส่ที่นอนชอบเยี่ยว
กูไปขี้ใส่ที่นอนตอนไหน
ไม่เขาจริงจัง
อ่ะแล้วตอนไหนเขาก็จริงจังอะ
มันก็ไม่ได้ตอนไหนมึงจะถามทำไมกูถามกูกำลังพูดให้มันดูซึ้งๆอยู่
ก็อยากรู้
ก็ความรักเนี่ยรู้ได้ก็เพราะตัวเองเลย
อือหือ
แล้วมึงจะทิ้งอย่างกูได้ลงเหรอวะกูถามเนี่ยคนละรอของกูเนี่ยมันจะมีสักกี่คนวะ
กูจะ กูก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าแค่ห่างเข้าใจคำว่าห่างไหม
นั่นห่างเลยปะล่ะกูมีทุกคันที่สามารถขี่ไปได้ทั่วประเทศ
ห่างก็คือห่างอะก็ไม่ได้แปลว่าเออขนข้าวของไปเลยปะวะ
ไม่ก็ไม่ได้ขนข้าวของก็คือขับรถไปนี่แหละห่างกันไหมล่ะ
ทำไมดูหน้าตามึงจริงใจ ก็เสียใจมันต้องเสียใจไม่ใช่เหรอวะ
ห่างกันสิ สักครั้งหนึ่งนะ
มึงนี่ชอบเลยนะ
โอ้โห ไม่หรอกกูก็ห่างกับมึงตั้งกี่ครั้งแล้ว ที่ไปดันไปสกลนครนั่นไงที่เรา ทำให้คนรู้จักน้องวานเยอะๆนั่นไงนั่นก็ห่างกันไปเกือบเดือน ก็ยังห่างได้เขาก็ยังไม่มีใครเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงอะเกือบมีแค่กูจับได้
จับได้ รักเขาอยู่ที่ใดชีวิตเขาก็อยู่ที่นั่นแหละแต่ถ้าห่างกันไปมัน น่าจะไม่มีชีวิตชีวา
เอาแต่ไม่เบื่อเขาหรอ
มันก็ไม่มีเบื่อหรอกแต่ว่า แต่มึงอยากห่างเขาก็จะห่างให้
ชีส ดูมึงดีใจเนาะ
อ่ะแล้วมึงอ่ะอยู่ดีๆกูนั่งอยู่ดีๆมึงมาบอกให้ห่างห่างห่างที่อะไรมึงอ่ะมันยาอ่อน
ไม่รู้ดิเขาเจอเหตุการณ์ไหนจะโควิดไหนจะนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
คนอย่างเขาอ่ะ จะไม่พูดความรักให้ตัวเองรู้สึกดีหรอก แต่จะทำตัวดีๆให้ตัวเองรู้สึกรัก
ไอ้ที่มึงทำตัวนี่แหละที่กูจะห่างมึงเนี่ย อ่ะงั้นสัญญาก่อนอะ สัญญาว่า ต่อให้เราทะเลาะกันเราจะไม่ ไม่ทิ้งกันไปไหนจะคุยกัน หันหน้าคุยกันด้วยเหตุผล
ไม่เอา
เอาแล้วมึงจะเอายังไง
เนี่ย
หนีห่างหายอะ แล้วก็เราก็จะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน
ไม่เอาอ่ะเขาไม่คุย
ไม่ทำลายเขาของ
เขาไม่คุยเขาไม่
แล้วมันจะเข้าใจกันยังไง
ก็รอให้มันเย็นๆก่อน
เย็นๆมันก็ไปนู่นแล้วสุไหงโกลกแล้วไหม
ไปไหม
มึงชอบพอลมร้อนแล้วมึงก็ชอบขับรถออกไปไง
แล้วมันยังไง
แล้วมันจะดีกันตรงไหนอะ
ก็เดี๋ยวให้มันเย็นๆแล้วค่อยกลับมาคุยกัน
คนเราอะถ้าไม่คุยกันให้มันเคลียร์
มันจะเลิกกันนะ
เออก็ใช่ไง
ไม่มันจะเลิกกันนะถ้าคุยกัน
ถ้าไม่คุยกันมึงก็ไปปะ
อ่ะก็ไปแล้วมันเลิกตรงไหนอ่ะมันดีกว่าเลิกตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจ
คือมึงมึงคืออย่างมึงมันไม่ได้ไปวันเดียวคือมึงไปเลยอะ
ไม่ไปเลย
มึงไปเป็นเดือนไปเป็นวันอะ
ไม่ไม่ไปเลยหรอกคนอย่างเขาอ่ะพอขับรถออกไปใช่ไหมความรู้สึกหว่าเหวมันก็จะมาร้องไห้มันก็จะเต็มกระจกปุ๊บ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  เขาจำได้วันนั้นที่เขาขับน้องวันมันเป็นอย่างนี้แหละ พอออกไปปุ๊บก็ซึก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 จนถึงสุไหง ดู ทรมานขนาดไหนรถก็ต้องขับ แต่มันก็ทำให้เราเย็นขึ้นว่าเออ เราก็รักเขามากนี่หว่า แล้วเราจะทิ้งเขามาทำไมวะ ไม่เกินห้าวันก็กลับมา
ห้าวันอะไรไปตั้งสิบห้าวัน
ไม่ถ้าว่าถ้าว่าเป็นครั้งต่อไปอ่ะ ไม่เกินห้าวันก็กลับมา
โอ้ไม่เอาอ่ะเขาไม่เอาอ่ะถ้าตัวเองออกไปแบบนั้นเขาก็ไม่เอากลับมาแล้วมึงไปซี่ใครกูเปล่ากูก็ไม่รู้เข้าใจปะ
กูจะไปซี้ใครได้ที่ไหน
กูไม่สนนะกูค่ะถือคำว่าผู้ชายถ้าออกไปจากบ้านเราอ่ะก็คือเขาก็เป็นผัวคนอื่น
อ่ะแล้วแล้วที่แล้วแล้วที่กูไปไปมาเนี่ยมึงไม่คิดว่ากูไปซี้ใครมาเลยเหรอ
ข้ามคืนก็เป็นผัวคนอื่นแหละ เอาตอนนั้น มันก็ยังหรอก
เฮ้ย
เอาตอนนี้
อ้าว มั่นใจหรือเปล่า
เอา เอาสรุปแล้วมึงไปซี่เขาหรือไม่ซี่
ก็ไม่ได้ซี่มาตลอดแหละ ขนาดไปสิบห้าวันกูยังไม่ได้ซี่ใครเลยปัญญาอ่อน กูยังเก็บมาเพื่อมึงเลย ตุ้งแช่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 
แช่หายนะ
ตุ้งแช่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 
สรุปห่างไหม มันก็ห่างกันก็ได้
ก็ได้ พูดแล้วนะ
กี่วัน
ห้าวันไป
อืม
สามวันไหม
สามก็ได้
แต่สัญญาต้องห้ามมีใคร ห้ามเอากับใครห้ามคุยกับใครต้องอยู่ตัวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวเพื่อให้ลืมความเจ็บปวด แล้วเดี๋ยวค่อยขับมาคุยกัน สัญญาดิ
เอาสัญญาไง
ดูไม่มีพลังจังวะ มึงมีใครเมื่อไหร่เขาก็เลิกกับมึงเมื่อนั้นอ่ะมึงแอบคุยกับใครเมื่อไหร่กูก็เลิกกับมึงเมื่อนั้นอ่ะ
เหมือนกัน เหมือนกัน แล้วเจนจะไปวันไหน
พรุ่งนี้
ไปไหน
ไม่รู้ ไม่มีจุดหมายปลายทางแต่คงไม่ไปที่โควิดหรอก อันตราย
โอเค
เขาคงไม่ใกล้ใครในระยะหนึ่งเมตรเขาต้องเว้นระยะห่างไว้ ถึงวันนั้นวันที่เขาอารมณ์ดีเขากลับมาหามึง เขากลัวจะเอาโควิดมาติดตัวเอง
เอา
ไม่เขาก็ต้องเว้นระยะห่างกับคนอื่นไงก็ต้องไม่ประชิดต้องไม่นู่นนี่นั่นไง
มันก็ต้องห่างเพิ่มอีกสิบสี่วัน
ห่างเพิ่มอีกสี่วัน
เอาก็ถ้าตัวเองออกไปใช่ไหมกลับเข้ามาก็ต้องโดนกักตัวสิบสี่วัน ตอนเนี้ยเขาปิดหมดเลยไม่ให้ใคร
อ่ะแล้วจะห่างทำไม
<laughs> แล้วมึงจะดุทำไมเนี่ย
งั้นไว้วันว่างๆเดี๋ยวเราห่างกัน มึงเพื่ออะไร เอาดิ วันว่างๆเราห่างกันนะ
เออ สรุปแล้วนะคะพี่กับพี่เบลก็ ห่างกัน บ่ได้
ห่างได้เนาะ
เอา
ห่างได้ตั่ว
ห่างได้บ่ได้
จักมื้อสองมื้อแหม
อุ๊ย นี่มาตบหัวเห็ดกูแบบนี้นะดูดิ
หัวมันเห็ดจริงๆนะ หน้ายังเป็ด
ทำไม
ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็สรุปแล้วก็เราก็คงหากันไม่ได้นะก็ทะเลาะกันอยู่ไปอย่างเงี้ยเนาะ เขาเรียกเป็นคู่ ไม่รู้คู่ โอ๊ยพอแล้วไม่รู้แบบว่าคู่สร้างคู่สมหรือคู่เวรคู่กรรมนะคะ
กูเป็นผู้กรรม
แล้วก็อยู่กันไปแบบนี้เนาะอยู่กันไปจนแก่เฒ่า อะไรอย่างนี้เนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับพี่ปายด้วยนะคะ ช่องไปกึค่ะ แล้วก็กับพี่เบลช่อง
พี่เบลไม่ต้องฝากหรอก
อ๋อไม่ต้องฝากเขาเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้นะน้องเพราะไม่
น้องๆครับ
ทุกคนคะดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปายอีกึด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เตือนแล้วนะว่าจะต้องเข้าไปที่ไหน อ่าใช่ค่ะที่ แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะคะ ถ้าทุกคนต้องการหารายได้เสริมแอดกันเข้าไปเลยค่ะ ผิดหวังมาจากค่ายไหนนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าที่ แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะคะ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฝากบอก เอฟ ซี พี่ปายด้วยนะครับ คิดจะเหลี่ยมใส่พี่อ่ะ ต้องเตรียมกันให้ดีๆกว่านี้นะครับ หรือน้องๆคนไหนที่มีความคิดที่ เฟี้ยวกว่าพี่ปายลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เพื่อให้พี่ปายเนี่ยเก่งกว่านี้นะครับ ถ้าจะอ่อนขนาดนี้จะมาแกล้งพี่อ่ะยากนะครับ บอกไว้ก่อนพี่อ่ะเจ้าพ่อแห่งความเหลี่ยมนะฮะ เจอกันคลิปหน้า
ขี้เหลี่ยม
อยากจะแกล้งอะไร เอาให้เนียนกว่านี้ แบบนี้ วัดกับพี่ไม่ได้หรอกน้อง ดูสายตาเหี่ยวนี่ สายตาเหี่ยว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.